สวัสดีครับ อยู่กับผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ สิบ อันดับนักเตะเชลซี ที่ขายออกไปแพงที่สุด ถ้าพูดถึงสโมสรเชลซี พวกเขาคือหนึ่งทีมที่เป็นเจ้าบุญทุ่มแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นั่นเป็นเพราะมีเจ้าของที่ร่ำรวยนะครับและบ้าคลั่งความสำเร็จ ในทุกๆซีซั่นเราจะได้เห็นเสี่ยหมี อนุมัติเงินก้อนโตนะครับ ดึงนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาเสริมทีมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับ อีกด้านหนึ่งของสิงห์บลู พวกเขายังเป็นทีมที่ทำรายได้ จากการขายผู้เล่นนะครับได้เงินอย่างมหาศาล นับตั้งแต่มารีนากานอฟสกายานะครับ ได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาทำหน้าที่นะครับกำหนดทิศทางเรื่องการซื้อขาย และนี่คือ สิบ อันดับการขายนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดของเชลซี อันดับ สิบ โรเมลู ลูกากู ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ ย้ายไปเอเวอร์ตัน ครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะกลับมาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ลูกากู เคยแยกทางกับเชลซี หลังจากไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับโชเซ่มูรินโญ่ได้ โดยเจ้าตัวนะครับ ถูกปล่อยยืมไปยังเอเวอร์ตัน ก่อนที่จะซื้อขาดนะครับด้วยมูลค่า ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ในเวลาต่อมา อันดับ เก้า เคิร์ต ซูมา สามสิบ ล้านปอนด์ ย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ด ซูมานะครับไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงกับเชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลได้เลย เขาแทบไม่มีบทบาทใดๆในทีมเลย โดยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากองหลังชาวฝรั่งเศสเลือกย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮมด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ อันดับ แปด ทีโบ คูตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ย้ายไปเรอัลมาดริด เป็นดีลที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับสำหรับคูตัว เพราะเจ้าตัวถึงกับไม่ยอมมาซ้อม และบังคับให้เชลซีขายตนเองให้กับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งทำให้สัมพันธ์ของเขานะครับกับแฟนบอลสิงห์บลูเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังจนถึงวันนี้ ยิ่งปีแรกนะครับที่ย้ายไปยังถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิว มือกาวชาวเบลเยียม มีฟอร์มที่ย่ำแย่มาก ยิ่งทำให้สาวกสิงห์บลูรู้สึกสะใจมิใช่น้อย ก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะค่อยๆคืนฟอร์ม อันดับ เจ็ด แทมมี่ อับบาฮัม สามสิบห้า ล้านปอนด์ ย้ายไปโรม่า เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่สามารถยึดตัวจริงในยุคของโทมัสทูเคิลได้ และก็เป็นโชเซ่มูรินโญ่นะครับอดีตนายเก่าที่มองเห็นคุณค่า และดึงไปร่วมงานกันที่โรม่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และดูเหมือนว่ากำลังไปได้สวยเลยกับการค้าแข้งในอิตาลี อันดับ หก ฮวน มาต้า สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นอีกหนึ่งดีลนะครับที่ทำให้แฟนบอลเชลซีไม่ค่อยถูกใจ เพราะก่อนหน้าที่มาต้าจะย้ายทีมแทบไม่มีข่าวอะไรออกมาเลยและยิ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เป็นคู่แข่งในการแย่งแชมป์โดยตรงยิ่งทำให้หลายคนนะครับรู้สึกสับสนแต่สุดท้ายนะครับสามารถตกลงเรื่องราคากันได้ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหามาต้าย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเป็นปีที่เจ็ดแล้วและเจ้าตัวก็ยืนยันว่าตั้งใจจะแขวนสตั๊ดนะครับกับปีศาจแดงด้วยอันดับ ห้า เนมันยา มาติช สี่สิบ ล้านปอนด์ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ตามหลังมาต้าไปติดๆโดยการชักชวนของโชเซ่มูรินโญ่หลังจากที่มาติชโชว์ฟอร์มได้ดีและมีส่วนพาทีมเชลซีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในการคุมทีมรอบสองของโชเซ่มูรินโญ่ปัจจุบันนะครับกองกลางทีมชาติเซอร์เบียก็ยังค้าแข้งอยู่กับแมนยูและยังไม่มีวี่แววว่าจะย้ายทีมไปไหน อันดับ สี่ ดาวิด ลุย ห้าสิบ ล้านปอนด์ไปปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือการย้ายทีมที่สร้างความงงงวยนะครับให้กับสาวกเชลซีเพราะตอนนั้นดาวิด ลุยถือเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับในแนวรับแต่ด้วยเงินระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์จาก เป เอส เช ทำให้ต้นสังกัดนะครับไม่สามารถปฏิเสธได้แต่มาในภายหลังนะครับสิงห์บลูก็ดึงตัวลุยนะครับกลับมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งก่อนจะย้ายไปอาร์เซนอลนะครับแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันสิบเก้า อันดับ สาม เดียโก้ คอสตา ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ไปแอตเลติโกมาดริดกองหน้าพันดุนะครับคือคีย์แมนที่ช่วยให้ทีมของคอนเต้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่น สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ก่อนที่ในปีต่อมาจะงัดข้อกับเจ้านายเลยถูกส่งตัวกลับไปนะครับแอตเลติโกมาดริดที่น่าทึ่งคือเชลซีสามารถทำเงินกับคอสตาได้มากกว่าตอนที่ซื้อมาเสียอีกและตอนนี้นะครับเจ้าตัวก็ย้ายไปแอตเลติโกมิเนโรหลังจากยกเลิกสัญญากับทีมจากสเปนเมื่อซีซั่นก่อนอันดับ สอง ออสการ์ หกสิบ ล้านปอนด์ไปเซี่ยงไฮ้พอร์ตการที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องทำให้สิงห์บลูนะครับยอมปล่อยกองกลางชาวบราซิเลียนไปค้าแข้งในแดนมังกรแลกกับเงินมหาศาลถึง หกสิบ ล้านปอนด์และจนถึงตอนนี้นะครับออสการ์ก็ยังไม่คิดจะย้ายทีมไปไหนอีกเลยอันดับหนึ่ง เอเดนอาซา หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์ไปเรอัลมาดริดอาซานะครับฟอร์มพีคที่สุดกับเชลซีในซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า และแน่นอนว่าเรอัลมาดริดที่ตอนนั้นนะครับยังมีศักยภาพดึงดูดดาวดังจากทั่วโลกนะครับไปร่วมทีมได้ยอมจ่าย หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์แลกกับอาซาแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากย้ายมาถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวเพลย์เมเกอร์ชาวเบลเยียมก็มีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานจนไม่สามารถกลับสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมได้อีกเลย สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ